สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้าย วันนี้มาถึงทาสเสน่หาตอนที่4นะคะผลงานเขียนของนักเขียน tayida grand หากคุณผู้ฟังท่านใดอยากอ่านเป็น E-book ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บ mebmarket.com ค้นหาชื่อนักเขียน tayida grand ก็จะเจอทันทีค่ะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนักเขียนมาณที่นี้แอดมินก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ช่วยกดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปนะคะ ทาสเสน่หารักร้ายตอนที่4รอยต่อ มัวแต่คิดจนไม่ได้สนใจทัศนียภาพที่เปลี่ยนไปมารู้ตัวอีกทีรถยนต์ก็เลื่อนเข้าไปจอดกับช่องของลานจอดมีพนักงานอำนวยความสะดวกให้ชายหนุ่มได้ถอยรถยนต์จนเข้าจอดอย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบ ห้างอะไรคะคุณเหม จู่ๆสาวน้อยข้างกายก็หันมาถามด้วยความรู้สึกสนใจ แค่สนใจเท่านั้นเองในสายตาของชายหนุ่มเด็กสาวตัวบอบบางนั้นกวาดสายตามองรอบๆด้วยท่าทีสนใจแต่ไม่ได้มีอาการตื่นเต้นใดๆมากกว่านี้เลย ห้างเมดิสันครับหนูแก้วเป็นสาขาของเชียงรายมันเล็กไปหน่อยถ้าเทียบกับที่กรุงเทพแล้วที่โน่นใหญ่โตครบครันมากกว่านี้หลายเท่าแต่อย่างน้อยก็มีโรงหนังนะถ้าหนูแก้วอยากจะดู ไม่ค่ะฉันจะรีบกลับไปกินปลาเผากับคุณพี่ประกรณ์สั่งพยอมไว้แล้ว พูดต่อไปโดยไม่เสียเวลาคิดแต่คำพูดนี้ทำให้สองสาวที่มาด้วยนั้นถึงกับตกตะลึงทันที ไม่ได้นะแก้วเจ้าจอมพวกเราอยากดูหนังนี่อุตส่าห์ได้ออกมาทั้งทีคุณเหมคะทรายอยากดูหนังค่ะ ส้มด้วยค่ะคุณเหมสองสาวยื่นหน้ามาหาเขาจนเหมราชนั้นขยับตัว เขายังไม่ตอบคำถามนี้ร่างสูงลงไปจากรถรีบอ้อมไปเปิดประตูให้แก้วเจ้าจอมท่าทีนั้นถนอมเด็กสาวราวกับแก้วตาดวงใจยิ่งทำให้สองสายตาพี่น้องนั้นเดือดดาลมากขึ้น นี่ปีไหนล่ะคะ หมายถึงอะไรหนูแก้ว 2017 คนฟังนั้นเหลือบตามองด้วยแววตาสงสัย 2014 ครับ ห่างกันตั้ง3 ปีจริงๆด้วยนี่มันเดือนธันวาไม่นึกว่าเมืองไทยจะมีหน้าหนาวอยู่อีกบ้านเดชาพิสุทธิ์ของคุณท่านก็ไกลขนาดนั้น ฉันนับถือจริงๆที่พวกคุณยอมขับรถจนเหนื่อยเพื่อจะมาช้อปปิ้ง เจสัสเผลอหลุดความคิดของตนเองออกไปด้วยอารมณ์อันหงุดหงิดเล็กๆเธอดึงมือจากฝ่ามือใหญ่เพื่อจะได้เดินสะดวกหน่อย ลำพังสวมใส่ผ้าซิ่นก็ก้าวเดินยากอยู่แล้วพอมีมือใหญ่คอยรั้งไว้อีกก็ยิ่งรู้สึกรำคาญมากขึ้นทุกที แต่ว่าคุณเหมคะสร้อยกับน้องอยากดูหนังจริงๆนะคะที่ไร่ชาคุณพ่อแทบไม่มีอะไรให้ดูสักอย่างทั้งหนังทั้งละครไม่มี Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไหนผมได้ยินคุณประกรณ์ว่าพ่อเลี้ยงเอาอินเทอร์เน็ตมาลงแล้วนี่นา ไร่ชาสิงห์ทองคำของกำนันเทิดเองก็มีตั้งปลายปีกลายแล้วนะครับ มันมีค่ะมีที่ออฟฟิศคนงานโน่นค่ะแล้วที่นั่นมีแต่คนงานผู้ชายคุณแม่ห้ามพวกเราไปนะคะ มือถือก็ได้นี่ครับใช้ระบบ 3G 4G คำตอบนี้ทำให้สองสาวมุยหน้า เรายังไม่มีรายได้คุณพ่อไม่ให้ใช้หรอกค่ะคุณเหม ก็รีบเรียนรีบจบแล้วไปช่วยคุณพ่อเลี้ยงทำงานสิครับคุณสร้อยงานในออฟฟิศของพ่อเลี้ยงมีให้ทำเยอะแยะนะครับ คำตอบเรียบๆนี้ทำให้สองสาวนั้นยิ่งได้แต่กลอกตาไปมาท่าทางขัดใจพวกหล่อนก้าวเดินตามชายหนุ่มไปด้วยอารมณ์หงุดหงิดจนเก็บงำแทบไม่อยู่โดยเฉพาะสร้อยแสงนั้นหล่อนเผลอกัดปากอยู่นานทีเดียวที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่หล่อนคิดสักนิด เหมราชก้าวตามร่างบางเห็นแก้วเจ้าจอมนั้นเดินเข้าไปช่องหนึ่งบริเวณลานจอดในชั้นใต้ดินแห่งนี้ท่าทีไม่ได้แตกตื่นกับความทันสมัยของสถานที่แห่งนี้นั้นทำให้เขานึกแปลกใจเล็กน้อยไหนจะสายตาที่ราวกับคนผ่านโลกมามากนั่นก็ด้วยน่าแปลกที่เขาเห็นบางอย่างในแววตาคู่นี้ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมาเป็นแววตาที่ไร้ความสนใจต่อเขาอย่างสิ้นเชิง ทำอะไรหนูแก้ว ฉันจะโทรหาเพื่อนหน่อยค่ะ คำตอบนี้กับร่างผอมบางในชุดผ้าซิ่นกับเสื้อลูกไม้สีขาวนั่นทำให้เขาขมวดคิ้วเห็นเด็กสาวรื้อหาเศษเหรียญในกระเป๋าสตางค์จนได้เจอหยอดลงไปใส่เครื่องโทรศัพท์สาธารณะพอเขาก้าวเข้ามาใกล้ใบหน้าในกรอบผมดำนั้นก็หันมามองที่เขาถลึงตาใส่อย่างไม่ชอบใจ เหมราชชะงักกายหยุดแค่ตรงนั้นแต่สองสาวที่เดินตามหลังนั่นกลับยิ้มเยาะ แน่ใจหรือว่าเธอไม่ได้โทรหาหนุ่มๆคนไหนแก้วเจ้าจอมร้ายนักนะเธอนี่ ขนาดไม่ได้ออกไปไหนมาไหนยังจะมีเบอร์โทรติดต่อได้อีกนะนั่นคอยดูเธอจะฟ้องคุณพ่อเธอมีคู่มั่นหมายแล้วนี่จะกล้าอ่อยผู้ชายคนไหนอีกล่ะ สองสี่พี่น้องพากันพูดกระทบกระแทกแต่พอเด็กสาวหันมาตวาดสายตาใส่พวกหล่อนก็อ้าปากตาค้างรู้สึกถึงพลังสายตาที่มีอำนาจนั่นจนต้องเสหลบตาไม่รู้ตัว โค เสียงอุทานออกมาก่อนจะตามด้วยคำสบถหยาบคายหลายคำแต่สองพี่น้องนั้นกลับฟังไม่ออกว่าเด็กสาวนั้นพูดกับใครแค่เห็นว่าหน้าตานั้นหงุดหงิดเหลือกำลัง หนูแก้วเครื่องมันอาจจะเสียก็ได้นะครับถ้าอยากโทรพี่มีมือถือ ร่างบางนั้นกระแทกโทรศัพท์ลงกับที่วางอย่างแรงหันควับมาที่เขาด้วยสีหน้าเอาเรื่อง แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก เสียงตอบโต้นั้นก็ฟังดูหงุดหงิดเหลือกำลังมือบางรับเครื่องสมาร์ทโฟนของชายหนุ่มที่ส่งให้ก่อนจะนิ่งงันไปเงยหน้าสบตาสีประหลาดคู่นี้หลายวินาที หนูแก้วอาจใช้มันไม่เป็นมันเป็นระบบสมาร์ทโฟนที่เพิ่งมีขึ้นมาไม่นานนี้เองพี่คิดว่าเมืองนี้คงมีขายอยู่แค่ไม่กี่เครื่องราคาค่อนข้างสูง สองสาวพุ่งตัวมาที่แก้วเจ้าจอมก่อนจะร้องวีดเสียงดังด้วยความตื่นเต้น แอปเปิลเลยนะคะคุณเหมสร้อยอยากได้จะตายค่ะเห็นเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยใช้กันหลายคนพวกลูกคนรวยๆทั้งนั้นค่ะแต่ต้องสั่งเครื่องมาจากนอกเลยนะคะไหนจะต้องมาแก้ไขระบบในเมืองไทยอีกแพงมากค่ะเครื่องหนึ่งซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้เป็นคันแก้วเจ้าจอมนั้นยัดเครื่องเจ้ามีปัญหานั้นใส่กลับมือหนาก่อนจะถอยห่างสองสาวสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่พอใจอัดอั้นในบางอย่างแต่ก็ไม่ได้เอ่ยออกมา หนูแก้วจะไปไหนครับเสียงร้องถามพร้อมกับร่างสูงที่ก้าวตามมานั้นทำให้แก้วเจ้าจอมถึงกับกรอกตาไปมา นี่เธอกำลังหงุดหงิดจนแทบอยากจะอาละวาดเต็มที่แล้วชีวิตของแก้วเจ้าจอมนั้นรันทดกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะเด็กสาววัย15ที่ไร้ทางออกของชีวิต เด็กตัวแค่นี้จะคิดอะไรได้นอกจากทำตามคำสั่งของพวกผู้ใหญ่ และพ่อของแก้วเจ้าจอมไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นพระยาเทครัวของแท้จากที่รู้มาบ้างในห้วงความรู้สึกของแก้วเจ้าจอมคนเก่านั้นเธอเพิ่งรู้ว่าภรรยาคนแรกของนายไตรจักรบิดาของแก้วเจ้าจอมนั้นเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณกิ่งพิกุล แม่ของแก้วเจ้าจอมนั่นเองแม้จะคนละแม่ก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมปกรณ์ถึงได้รักและเอ็นดูแก้วเจ้าจอมนักเพราะแม่ของเขาเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่เด็กหญิงนั่นเอง นึกไม่ถึงว่าชีวิตครอบครัวของนายไตรจักรเดชาพิสุทธิ์นั้น จะดูวุ่นวายยุ่งเหยิงมากขนาดนี้มีลูกๆนับ10คนเท่าที่ลองนับดู แล้วไอ้พวกที่ไม่แสดงตัวอีกล่ะจะมีมากแค่ไหนนะ ปีปีหนึ่งนายพ่อเลี้ยงคนนี้แทบไม่ได้อยู่บ้านเขาเดินทางตลอดเวลาขนาดลูกสาวป่วยจนแทบตายไปแล้วก็ยังไม่มีเวลามาดูแลปล่อยให้เป็นภาระของพี่เลี้ยงพี่น้องรวมทั้งภรรยาคนอื่นๆทั้งที่ควรจะรู้ดีว่าบรรดาเมียทั้งหลายนั้นต่างก็แย่งชิงอำนาจกันชิงดีชิงเด่น จนแทบจะกลายเป็นสงครามแห่งสายเลือดไปแล้วสงสัยจริงๆว่านายไตรจักรคนนี้จะทำไปเพื่อขยายอาณาเขตปกครองหรืออย่างไร หนูแก้ว มือบางถูกฉุดไว้ในที่สุดเมื่อมาถึงบันไดเลื่อนที่จะขึ้นสู่ชั้นบน ระวังนะ เดี๋ยวจะล้ม เอวคอดนั้นถูกคนตัวโตนั้นยกร่างขึ้นมายืนด้านบนตรงหน้าของเขา โดยหันหน้าเข้าหากัน ดวงตาคู่คมนั้นไหวระริกชอบใจกับการเม้มปากแน่นของเธอ เจสันไม่ตอบโต้ใดๆ เธอเมินหน้าหนีเสีย แต่สองเจ้ามือแข็งแรงนี่เล่า ทำไมไม่ยอมปล่อยมือจากเอวคอดของเธอสักทีล่ะ รอจนกระทั่งบันไดเลื่อนมาถึงชั้นบน มือบางนั้นถูกจับจูงไว้เสียแล้ว เขาทำราวกลัวเด็กน้อยจะหลุดมือและพลัดหลงทางไปทางอื่น พี่เหมจะพาไปกินพิซซ่า ไม่เอาอาหารขยะค่ะ คนโดนรับจูงเหมือนลูกหมาตัวน้อยนั้นตอบเสียงห้วนๆ งั้นไก่ทอดดีไหม ไม่เอาไก่ทอด งั้นหนูแก้วอยากจะกินอะไรล่ะ สุกี้ ไม่ก็ชาบู หมูกระทะก็ได้ค่ะ ห้างเมดิสันไม่มีหมูกระทะ กระจอกจริงๆนะคะ คนพูดนั้นแทบไม่ได้มองคนตัวโตที่หันมามองเธอเลย มีอาหารยุโรปเป็นส่วนใหญ่ แต่อยู่ในเขตสโมสรของเมดิสัน ห้างนี้เดิมทีเจ้าของเป็นพวกเจ้านายท้ายวัง แต่ตอนหลังมีพวกฝรั่งเข้ามาถือหุ้นด้วย เลยมีพวกอาหารยุโรปเป็นส่วนใหญ่ อาหารพื้นๆก็มีในเขตร้านค้าชั้นล่างนั่น ถ้าจะกินเมนูยุโรปต้องไปกินในเขตสโมสร ต้องมีบัตร VIP ด้วย พี่หมายถึงบัตรสมาชิกของคลับคลิงสตันเวล บัตรของคลับคลิงสตันเวล คุณเหมคะ นั่นราคาแพงมากนะคะ อัตราค่าสมาชิกปีละหลายหมื่นเลยนะคะ เพื่อนของสร้อยคนหนึ่ง พอเขาเป็นลูกค้าของห้างเมดิสันที่กรุงเทพก็มีบัตรแบบนี้ค่ะ คนที่เงี่ยหูฟังการสนทนานั้นรีบขัดขึ้นด้วยสีหน้าตื่นตกใจ ขณะที่คนเป็นน้องนั้นตาแทบถลนออกจากเป้าตา นึกในใจว่าครอบครัวเหมราชจะร่ำรวยแค่ไหนถึงได้ทิ้งเงินเล่นปีละหลายหมื่นแบบนั้นได้ กินอาหารแบบไหนล่ะคะพี่เหม ให้หนูแก้วเลือกนะ ก็ได้ค่ะ งั้นลงไปชั้นล่าง เปลี่ยนเป็นผัดไทยกระทะร้อนก็คงไม่เลว คำตอบของคนตัวเล็กกับอาการปลายตามองสองสี่พี่น้องนั้นฉายรอยยิ้มพึงพอใจที่ดับความคาดหวังของพวกหล่อนแบบทันทีทันใดนั้น สองสี่พี่น้องอ้าปากตาค้างอีกรอบจนได้ รับรู้ถึงความฝันถูกทำลายย่อยยับก็คราวนี้ แต่บัตรสมาชิกของคลับคลิงสตันเวล พี่สามารถกินได้ทุกอย่างในคลับนั้นโดยไม่ต้องควักเงินสดเลยนะหนูแก้ว มีทั้งเมนูไก่งวงที่หากินยากๆในเมืองไทย ไม่ก็เมนูสตูเนื้อแกะจากออสเตรเลีย หนูแก้วไม่อยากลองกินบ้างหรอครับ ไม่อยากค่ะ ฉันจะเก็บท้องไว้เผื่อปลาเผามื้อเย็นกับคุณพี่ประกรณ์คำตอบนี้เรียกสีหน้าบึ้งตึงจากสองสี่พี่น้องได้ดีเหลือเกินขณะที่คนตัวสูงๆนั้นหัวเราะเบาๆยกมือลูบผมสวยขยี้เบาๆ หนูแก้วเลี้ยงง่ายๆแบบนี้แต่งงานกันไปพี่เหมจะต้องขุนให้อ้วนๆกว่านี้สัก10 กิโลน่าจะดี คนฟังนั้นแก้มแดงเรื่อเป็นริ้วๆบ่นพึมพำว่า ไม่ใช่ลูกหมูนะจะได้มาขุนไว้เชือด พยายามสลัดมือใหญ่ก็ไม่หลุดสักทีเหลียวหน้ามองหน้างองอของสองสี่พี่น้องนั้น เห็นอย่างนั้นก็เลยหลงลืมเรื่องมือใหญ่ที่กระชับไว้แน่นเหลือเกิน ไประยะหนึ่งอารมณ์ค่อยดีขึ้นมาบ้าง ยังไม่เที่ยงเลยเราแวะซื้ออะไรก่อนไหมหนูแก้วอยากได้ชุดใหม่ๆบ้างไหมพวกกางเกงยีนที่วัยรุ่นชอบใส่กันเห็นทีไรพี่เหมก็เห็นแต่หนูแก้วนุ่งแต่ผ้าซิ่น มันแย่มากเหรอคะ คำถามกับน้ำเสียงราบเรียบนั้นกับเรียกประกายเจิดจ้าของแววตาคู่คมนั้นเพิ่มมากขึ้น หนูแก้วน่ารักเวลาแต่งตัวแบบนี้แต่พี่เหมอยากเห็นหนูแก้วสวมใส่เสื้อผ้าแบบทันสมัยบ้างไปนะพี่เหมจะเลือกให้ แววตาคะยั้นคะยอนั้นก็จริงจังซะจนเด็กสาวอย่างแก้วเจ้าจอมรับคำอย่างขอไปทีปลายตาไปที่สองสี่พี่น้องนั่นอีกครั้งยามนี้พวกหล่อนนั้นยิ้มร่าพอใจซะจนหน้าหมั่นไส้ ฉันเห็นร้านหนังสือตรงโน้นไปร้านหนังสือก่อนค่ะคุณเหมราช ยังพอมีเวลาจะได้ไม่ต้องแวะมาอีกตอนลงไปกินข้าวชั้นล่าง สองสี่พี่น้องถึงกับกัดฟันกรอดอีกคราเมื่อเจอกับแผนใหม่ของแก้วเจ้าจอมหล่อนสบตากันอย่างโกรธ นี่แกล้งกันใช่ไหมนางแก้วเจ้าจอมคอยดูนะฉันจะ เบาๆค่ะพี่สร้อยคนมองใหญ่แล้วค่ะส้มอายนะคะ น้องสาวปรามพางหันหน้าแลหลังไปมาก่อนจะทั้งลากทั้งจูงพี่สาวให้ก้าวตามสองคนนั้นไปที่ร้านหนังสือ ดีจังค่ะมีหนังสือเก่าๆด้วยพระเจ้าไม่นึกว่าจะโชคดีขนาดนี้นะ คนตัวโตก่อนนั้นจำใจปล่อยมือเล็กเมื่อแก้วเจ้าจอมแทบถลาใส่หนังสือที่เรียงเป็นตั้งในชั้นโชว์เพื่อเรียกลูกค้า นั่นเป็นหนังสือออกใหม่ครับหนูแก้วไม่ใช่หนังสือเก่า เด็กสาวทำเหมือนไม่ได้ยินที่เขาพูดด้วยซ้ำเธอหยิบใส่มือเขาหลายเล่มทีเดียว กระทั่งเหมราชต้องหันไปหยิบตะกร้ามาใส่เขาแปลกใจกับสิ่งที่เด็กสาวนั้นเลือกหากแต่ก็ไม่ได้ทักท้วงใดๆกลับยิ้มพึงพอใจสายตามองกริยายินดีราวกับได้ของถูกใจนั่น อีกหน่อยร้านหนังสือแบบนี้จะกลายเป็นร้านของชำเธอหันมายิ้มกับเขาคล้ายกับว่ากำลังลืมตัวแต่พอสบตายิ้มได้คู่นี้เด็กสาวก็ทำเป็นเมินใส่อีกครั้ง ร้านชำเหรอแบบไหนล่ะหนูแก้วแบบขายสบู่ยาสีฟันด้วยนะเหรอ เขาแซงเดินตามแบบประชิดติดตัวไม่ยอมห่างเรียกสายตาขุ่นๆนั้นปลายมาหลายครั้ง ร้านชำก็ร้านชำนั่นล่ะค่ะพูดไทยแล้วต้องแปลไทยอีกหรือไงคะคุณเหมราชคนตัวเล็กนั้นเริ่มจะรำคาญกับการถูกตามติด สองมือเอื้อมไปยังด้านชั้นบนของชั้นหนังสือช่องหนึ่ง นิยายของเชอร์ล็อกโฮม นี่หนูแก้วชอบอ่านประเภทนี้ด้วยเหรอ ใครๆก็ชอบอ่านหนังสือนะคะ คนหน้าแดงนั้นเงยขึ้นมองคนตัวสูงที่ยืนซ้อนแผ่นหลังร่างบางที่เขย่งปลายเท้าเต็มที่แล้วแต่ยังเอื้อมไปไม่ถึงสิ่งที่ต้องการอยู่ดีเหมราชโน้มใบหน้าลงมาใกล้คนที่เงยหน้ามองตาเขาอยู่นั่นจนได้สัมผัสถึงลมหายใจอุ่นร้อนจากดวงหน้าแดงเรื่อชัดเจนหัวใจเต้นระรัวกับอาการตัวแข็งทื่อไม่มีคำพูดสักคำ กลิ่นกายหนูแก้วนี่หอมจริงๆเลยนะพี่เหมอยากรู้ใช้น้ำหอมหรือโลชั่นยี่ห้ออะไรที่หลังพี่เหมจะได้ซื้อมาใช้บ้าง คนหน้าหล่อเหลานั้นกระตุกยิ้มจนในตาของเด็กสาวนั้นพลามัวระงับอาการเต้นของชีพจรอย่างยากเย็นดวงตาสบกับดวงตาพล่าพลายพล่าพลางระยิบระยับพูดไม่ออกสักคำ กดเสียงต่ำๆในลำคอเบาๆว่า อย่ามาอ่อยเด็กแบบนี้นะ หัวคิ้วเรียวสวยได้รูปนั้นขมวดเข้าหากันน้อยๆรอยยิ้มกระตุกโค้งมากกว่าเดิม ก็เด็กหน้าอ่อยนี่นาครับเด็กขี้แยด้วยน่ารังแกสุดๆเขาว่าพลางยิ้มขบขำกับอาการหัวฟัดหัวเหวี่ยงของคนตัวเล็กดวงหน้ารูปไข่นั้นเชิดขึ้นน้อยๆสองมือผลักอกแข็งๆนั้นให้ออกห่างเต็มแรงเท่าที่จะมี คนแก่เจ้าเล่ห์ เหมราชหัวเราะลงคออย่างชอบใจเขาเลื่อนกายออกห่างคนหน้าแดงด้วยความเห็นใจกับอาการขัดเขินและอับอายที่เขาเข้าใจไปเองนั่นปล่อยให้เด็กสาวนั้นเลือกข้าวของจนล้นตะกร้าทีเดียวเขาเป็นคนจ่ายเงินท่าทีนั้นปกติธรรมดาไม่มีอาการจะเสียดายเงินสักนิด คุณสร้อยคุณส้มไม่เอาอะไรบ้างหรอครับผมจ่ายให้นะครับไม่ต้องเกรงใจ เขาทำท่าเหมือนเพิ่งนึกขึ้นมาได้หันมาทางสองสี่พี่น้องที่ทำท่าขยาดกับอะไรบางอย่าง ไม่ละค่ะสร้อยเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจครับหยิบได้เลยเดี๋ยวผมจ่ายให้หนูแก้วได้หนังสือเยอะเลยนะครับดูสิเต็มตะกร้านิยายทั้งนั้นเลยเด็กๆอ่านนิยายพวกนี้จะช่วยพัฒนาความคิดได้นะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษล้วนเลยนะคะคุณเหมถึงซื้อไปพี่สร้อยก็อ่านไม่ออกหรอกค่ะส้มเองก็ตกแล้วตกอีกภาษาอังกฤษนี่อ่านให้ตายก็ไม่เข้าหัวคนเป็นน้องนั้นเอ่ยมาด้วยท่าทีซื่อๆแต่กลับโดนพี่สาวหยิกจนร้องโอยก่อนจะหุบปากแทบไม่ทัน สร้อยแสงหันมายิ้มจืดเจือนกับชายหนุ่ม คุณแม่ซื้อให้สร้อยเยอะแล้วค่ะ อ่านยังไม่หมดเลยค่ะคุณเหมราช งั้นเหรอครับ ชายหนุ่มยิ้มแบบใจดีกับสองสาว พวกหล่อนนั้นแอบหันมาถอนหายใจเบาๆ แต่แล้วส้มจีนก็เหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ หล่อนโผล่ออกมาว่า แก้วเจ้าจอม เธออ่านมันออกด้วยหรือไง นี่มันภาษาอังกฤษล้วนนะ คนถูกถามนั้นหันมาทางหล่อน หยิบเล่มหนึ่งขึ้นมาอวดด้วยสีตาที่ไม่พอใจ นี่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะคุณส้ม มันเป็นภาษาเยอรมันต่างหากล่ะ ฉันอ่านไม่ออกหรอก ซื้อไปหนุนหัวต่างหากล่ะ จะได้ซึมเข้าสมอง คำตอบนี้ทำให้คนยืนข้างๆ ถึงกับกลั้นยิ้มอย่างยากเย็น แม้ว่าในใจจะนึกแปลกใจแค่ไหนก็ตามที เขายินดีที่จะคอยสังเกตเด็กหญิงด้วยแววตาพอใจในทุกสิ่งที่เธอทำนั่น ส้มจีนอ้าปากตาค้างและหุบลงชับ ไม่กล้าแม้จะถามอะไรอีกเลย รอจนเหมราชจ่ายเงินเสร็จ เขาเป็นคนส่งถุงสองถุงมาให้สองสาว อะไรคะคุณเหม มันหลายถุงครับ รบกวนพวกคุณช่วยหิ้วหน่อย หนูแก้วเพิ่งหายป่วย ผมไม่อยากให้ยกของหนักๆ คำนี้ทำให้พวกหล่อนนั้นพูดไม่ออกมากกว่าเดิม แก้วเจ้าจอมนั้นสาวเท้าก้าวออกจากร้านหนังสือแห่งนี้ด้วยอารมณ์ที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ปลายตามองสองสาวด้วยสายตาขบขันนิดๆ สร้อยแสงนั้นคงกระอักเลือดตายแล้วมั้ง ดีจริงๆ แก้วเจ้าจอมรู้สึกถึงความคุ้มค่าที่ได้มาเปิดหูเปิดตาในวันนี้